อยู่ตรงไหนบ้านคอยงามทำไมเขาเรียกบ้านคอยงามรู้ไหม
บ้านงาม
ทำไมเขาเรียกบ้านคอยงาม บ้านคนงามใช่ไหม บ้านคนงามเนาะคนงามก็เลยเรียกว่าคอยงามเนี่ย
อืม
น้องก็ตอบถูกแล้วนะเนี่ย
ตอบถูกครับ
เก่งมากเลยเนี่ย
บ้านไฟงาม
จะเอาทรงอะไรเนี่ยทรงอะไร ทรงผม
นักเรียน
ทรงอะไรนะ
นักเรียน
นักเรียน ทรงนักเรียนโอเคเลยแล้วมั่นใจอาจารย์อ้อนกี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
คิดว่าอาจารย์อ้อนจะตัดหัวด่างหัวลายไหม
คะแนนเต็ม10ให้กี่คะแนนวางงี้บอกมา
ฮะ 10นี่ให้กี่คะแนนให้2คะแนนหรือให้เต็มอย่างนี้มันหมายถึง2กับ10ให้เต็ม10โอเคเลยอาจารย์อ้อนให้10จะได้มีแรงใช้เบอร์ไหน
ถ้าเขา วิธีครับถ้าเขาเอาข้างหน้าไว้ยาวเราใช้เบอร์4เบอร์3
ใช้เบอร์3เลยนะเอาลุยดู
ครับใช้เบอร์3ดู
อาจารย์ใช้เบอร์3
นะครับ
ลุยเลยลุยเลย
ลุยเลยเอาลุยเลยนี่กองเชียร์แล้วลุยเลยลุยเลยลุยเลย
กองแค่ ดู
จัดไป
ใช้เบอร์3ตั้งอย่างนี้ครับ
เบอร์3ตั้งเลยนะครับเขาจะมีขวัญอยู่ด้านหน้านะครับผม
ตั้งจากหน้าผาก ครับมีไม่เป็นไรเราตั้งอย่างนี้แล้วมือ
มีขวัญด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นคนเจ้าชู้นะเนี่ย
เราเอานิ้วมือเรานี่ เราตั้งเสร็จแล้วเอานิ้วมือเรานี่แตะดันดันเดินมาเลย
ดันเลยก็ดันเลย มีแฟนยังเนี่ยมีแฟนยัง
ทั้ง
ดันเดินมาเลย
อ๋อยังใช่ไหมยังเรียนอยู่เนาะ
ดันอย่างนี้ ครับใช้เบอร์3 ถ้าเขาบอกว่าเจ็บเราก็บอกเขาไปเราก็อย่าไปกดแรง
เจ็บแล้วอาจารย์นนท์ เราอย่าไปกดแรงนะอาจารย์นนท์
เพราะว่าถ้าเขาเอียงหัวเนี่ยแสดงว่าเด็กเจ็บ แล้วก็วางมือเบาลงนิดนึงงานมันจะสอนตัวเราเอง เห็นไหมครับ
เขาจะเจ็บแล้วเขาจะร้องไห้แล้วนะอาจารย์อ้อนเขาจะร้องไห้แล้ว
เขาเจ็บเขาก็บอก ไม่ร้องหรอกครับแต่เขาบอกตรงคนนี้พูดได้
คนนี้พูดได้เนาะ
ครับถ้าเจ็บ
พูดได้เนาะ
ก็บอกว่าเจ็บ
เจ็บก็บอกว่าเจ็บ
ถ้าไม่เจ็บก็บอกว่าไม่เจ็บ นั่นพอเราใช้เบอร์3เสร็จแล้วก็เอาเบอร์2มา
เอาเบอร์2มา
สองข้างตรงนี้
เอาเบอร์2มาใช่ไหมตอนนี้เอาเบอร์2 ใส่เลย
ใช่ใส่เบอร์2แล้วก็ slope ด้านข้างแบบนี้ดูนะครับ
เบอร์2ทำไงเบอร์
นี่ดู
ตัวของติดผมอ่ะ
2 ง่ายๆเลยเนาะแบบง่ายๆเลย
ง่ายๆ เขาต้องการยาวถ้าเขาต้องการสั้นก็แบบนั้น
ถ้าต้องการสั้นคือแบบนี้เลยเนาะอันนี้ต้องการยาวเนาะ
แบบเบอร์ 1อันนี้เขาต้องการยาว
จะเป็นวัยรุ่นแล้วเนาะเริ่มออกวัยรุ่นแล้วเนี่ย
พอหลังจากเรา slope ด้วยเบอร์2เสร็จแล้วก็เอาเบอร์1มา
เบอร์1มาจัดการ
เปลี่ยนเบอร์1
ครับเบอร์1 ใส่
เบอร์ 1นี่ถูจากมุมหน้าผากมาขวัญ
ถูเลยแบบหินลับมีดนี่นะ
ครับแบบไม่ถูเบา
ถูเบาๆแล้วไม่ขนาดหินลับมีดเลยเนาะ
ๆนั่นเห็นไหมครับ
อ๋อจะออกไปงี้เลยเนาะ
เบอร์1 มาอย่างนี้มันสวย
โอ้ยสวยเลยเนาะ
ครับ
ทำไมเมื่อกี้ต้องเอาเบอร์2หรือไปทำทางไว้ก่อน
เหตุผลก็ต้องการผมยาวแล้วก็มา slope ให้มันได้ฉากของมันครับเรามาดูฝั่งขวา
เอาฝั่งขวานะครับ
ดูนะครับ
ฝั่งขวานะครับ
พอเราเบอร์2เก็บเบอร์1ก็มาเก็บจากมุมหน้าผาก
จากมุมนี้นะครับจากมุมนี้นะ
นี่แค่นี้เองนี่ทำให้มัน slope กันเนี่ย
ครับ
คือเราไม่ต้องไปใช้หวีสร้างแบบเราไม่ต้องไปใช้หวีอีโต้
ครับ ครับ ดูนู่น
ครับเรามีอันนี้เนาะเรา
มี บล็อกรองอยู่
การดูนู่น
เห็นไหมครับคนที่ขวัญต่ำ
แล้วถ้าเขามีขวัญหน้าอย่างนี้ล่ะเราจะทำไง
เราก็เอาเบอร์3ใส่แล้วมันก็จะเหลือพอดี
ถ้าใส่แล้วจะพอดีนะ
นี่ขวัญต่ำมันนี่
คือ คนขวัญต่ำหมายถึงไง
ขวัญต่ำเราไม่เอาขวัญต่ำเป็นแบบเราเอาขวัญที่อยู่ในแนวของ มุมหน้าผาก
ด้านบน ให้เขาเหลือนิดนึง
ให้เขาเหลือนิดนึงนั่น
ก็เหลือนิดนึง
เห็นไหมครับทีนี้นอกนั้นก็ใช้เบอร์0
ทีนี้จัดเบอร์ศูนย์มาอาจารย์อ้อน
ครับ
ครับ
สุดคือตัวนี้
ตัวนี้นะใช้เบอร์ศูนย์เลยเนาะ
ถ้าเอาแบบมีสายก็ได้ดูนะครับปรับเป็นเบอร์ 0
อาจารย์อ้อน ถ้ามีแบตเตอรี่แบบนี้ใช้เบอร์ศูนย์เนาะ
เบอร์0ตัวนี้ผมชอบมาก
โอเค จอบเนาะไอตัวที่ต่อสายเมื่อวานนี้เนาะ
ใช่ตัวที่ผสมพันธุ์เมื่อวานนี้
ที่ซ่อมเมื่อวานเนี่ยผสมพันธุ์
ดูตัวที่ผสมพันธุ์เมื่อวานนี้
ไถเลยทีนี้
พอผสมพันธุ์มาเสร็จแล้วก็ไถศูนย์คือเกลี้ยง
ศูนย์คือเกลี้ยงเนาะ เกลี้ยงอย่างเดียวเลยโอ้
เห็นไหมครับผมผสมพันธุ์เมื่อวานนี้เอง
คนหัวด่างแล้วเห็นไหมเกลี้ยงแล้ว
นี่ดูฝั่งนี้ทีนี้
ครับ
เบอร์0เดี๋ยวเบาๆปื๊ดขึ้นไปเชื่อมกับเบอร์1
เอาไปเชื่อมเนาะ
เชื่อมใส่กับเบอร์1แล้วมันจะเป็นฉากของมันเห็นไหมครับ
เชื่อมใจเบอร์หนึ่ง ครับ
ปื๊ด ปื๊ดนี่ผมถ่ายให้ดูทางนี้แล้วก็มาดูทางซ้าย
ครับ
ก็ดูหัวเจ้าของดูแยะดังมากันนี่
ดูนะครับ เบอร์ 0 นะนี่
ครับ
ผสมพันธุ์แล้วเมื่อวานนี่
ผสมพันธุ์แล้วผสมพันธุ์
มันออกมาเป็นแบบนี้แหละครับ
ออกมาเป็นลูกมันแล้วผสมพันธุ์เรียบร้อย
ตัวนี้ประมาณ30กว่าปีแล้วนี่
อายุมากนะถือว่า 30 กว่าปีเพราะไอ้พวกนี้30 กว่าปีต้องปลดระวางนะ
อายุมากตัวนี้30 กว่าปี ปลดระวางแต่ต่อสายไว้
ปลดระวางได้แล้วเนาะ
ครับ
ต่อสายใช้ไป เพราะอาจารย์อ้อนยังเป็นทุลักทุเลบาร์เบอร์อยู่เนาะ
ทุลักทุเลบาร์เบอร์อยู่
ทุลักทุเลบาร์เบอร์
ครับ ครับเดี๋ยวให้สรุปตอนเสร็จ
ครับ ต้องมีการกำลึงหนังใช่ไหมจะตัดยากเด็กๆนี่จะตัดอย่างเงี้ยกำลึงหนัง
ครับมาดูครับดูวิธีไถศูนย์นี่ครับมาดูครับ
ไอ้บาทเถอะ
ไถศูนย์เบอร์ศูนย์กำลึงหนังเลย
ไถเบอร์ศูนย์นี่เกือบจะเสร็จแล้วนี่
ระวังตัว
นี่ฝั่งนี้ไถศูนย์ครับอย่างนี้ครับนี่
โอ้ยโทษอย่ามาชนโทษ
นั่นเห็นไหมครับ ปืดไถเบอร์ศูนย์ เบอร์ศูนย์เสร็จแล้วก็สมมุติว่าเราไม่เกลี้ยงเราก็ย้ำอย่างนี้
ครับ
ย้ำอย่างนี้ย้ำหลายๆครั้ง ย้ำหลายๆครั้ง
บาร์บี้เช็ค
แล้วเราก็ดูส่วนมุมที่เราไถไว้ระหว่างเบอร์หนึ่งกับเบอร์ศูนย์ให้มันเชื่อมกัน
มันเชื่อมกันเนาะ
ให้มันเชื่อมกันทีนี้เรามาดูรอบหัวเลย
ตัด ทีนี้รอบหัวแล้วก็มาตัดขอบนะทีนี้ตัดขอบเพราะเด็กกำลึงนี่จะ
รอบหัวเรา ครับ ข อบก็ตัดไม่ได้ผมไถขนให้เกลี้ยงอย่างเดียว
กันโกนลำบากเนาะ
ใช่ ตังทอน
ดูรายละเอียดดูรายละเอียด
ครับตรวจดูให้เรียบร้อยอย่างนี้นี่
10 บาท
แล้วก็เอากรรไกรฟันปลามาสับนิดนึง
ครับ
ยังมีเหลือ
วิธี
ครับ
นี่
ถามก็ดูยังว่าให้บางไหม
คือถ้าไม่บางมันจะไม่เท่ากับขวัญ เราก็สลับอย่างนี้นิดนึงแต่งนิดนึง
แล้วก็แต่ง
แต่งอย่างนี้เนี่ย
การแต่ง
แต่งโดยใช้ฟันปลา
ฟันปลานะมันจะยาวเท่าเดิมแต่มันบางลงอะไรเงี้ย
ครับ มันบางลงให้ความยาวเท่าเดิมความยาวคือเบอร์3ตั้งนั่นแหละ
ให้บางลง อืม
แต่ให้บางลงนิดนึง
อืม อืม
ทีนี้คนมีขวัญเนี่ยเราก็ดูว่า ถ้าสมมติเขามีขวัญอย่างนี้ ดูนะครับ
ทำยังไงแค่มีขวัญ
เราก็เอาแนวตรงนี้กับขวัญเนี่ยไม่เกี่ยว เราเอาแนวตรงนี้นิดเดียวเพื่อให้มันอยู่ในแนวของหน้าผากอย่างนี้
อืม เพราะขวัญเขาจะเป็นธรรมชาติอยู่แล้วหวีไงก็หวีไม่ลงแล้วนะครับ
ธรรมชาติของเขา ครับ เราก็ดูแค่มุมหน้าผากสองข้างนี้ให้เท่ากัน แล้วก็เอาปัตเตอร์เลียนเป็น ดูนะครับ
จะเลี่ยนมากันนะครับกันเลย
ตัวเลียนนี่เป็นตัวกันอย่างนี้ สมมุติว่าเราไม่เห็นขนอ่อนก็ไถออกเลยไถอย่างนี้
ไถเลยเนาะ
ครับ
ไถเลยเราไม่ต้องใช้มีดโกนอันนี้
แล้วก็ขูดอย่างนี้ไม่ต้องใช้มีดโกน
ครับ
ถ้าใช้มีดโกนแล้วเด็กเขาจะมีอันตรายคนนี้
ครับ เพราะเขากำลึง
ไถ ครับเพราะเขากำลึง
เขากำลึงกำลึงแปลว่าอะไรอาจารย์อ้อนเขาเกร็ง
แล้วก็ดูด้านหลัง กำลึงแปลว่า ทำหนังให้ตึงแบบเราเคี่ยวข้าวอะละ
เขาจะกำลึง
หนังมันจะตึง แล้วก็ขูดอย่างนี้ดูนะครับ ครับ นี่
ขูด
ดูตอนที่ว่า ตรงไหนไม่ดีแล้วก็เก็บอย่างนี้
เก็บ
เห็นไหมครับ
ถูออกมาครับ
เห็นไหมครับ ปัดดู
ปัดดูนะครับว่าตรงไหนถ้ามันเหลือมันอะไรเราก็เก็บ
ปัดดูก่อน ตรงไหนมันเหลือเราก็มาเก็บซ้ำอีกให้มันละเอียด เห็นไหมครับ ตรงไหน
ใช้แปรงถูผ้าได้ไหมครับมาถู
ไม่ได้ครับเขาจะเจ็บมากเลย แต่ตัวนี้เขาก็ยังบ่นว่าเจ็บแหละครับ
ครับ ต้องใช้แปรงตัวนี้เนาะ
จะใช้แปรงตัวนี้มาปัดออก พอปัดออกเสร็จแล้วเราก็
แล้วก็มาตรวจสอบทีนี้
ตรวจสอบคือเสร็จแล้วนี่ แต่ว่าตรวจสอบอีกทีนึง
ครับอันนี้เรียบร้อยนะครับอาจารย์อ้อน
คือหมายความว่าเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยนะครับมีหน่วยสนับสนุนให้กำลังใจขอบคุณมากครับอาจารย์อ้อนกันงาและขอบคุณมากครับนายแบบสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ